พลอยภรรยากันต์ กันตถาวร โผล่งานแต่งของมิ้นท์ ณัฐวราตัดผมใหม่แทบจำไม่ได้ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าสาวป้ายแดงคนสวย มิ้นท์ ณัฐวรา ที่ล่าสุดได้ควงแขนเจ้าบ่าวเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้บอกเลยว่าอบอุ่นและโรแมนติกสุดๆ ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความยินดีของเพื่อนพ้องพี่น้องที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งแต่ไฮไลท์ก็ทำเอาชาวเน็ตและแขกในงานต้องเหลียวหลัง ไม่ใช่แค่ความสวยของเจ้าสาวเท่านั้น แต่เป็นแก๊งเพื่อนเจ้าสาวที่ขนทัพตัวแม่แบบ full team นำทีมด้วย หยาดทิพย์ รัชปาล เนยโชติกา เบ้นปุญญพร เรียกได้ว่าแต่ละคนสวยกินกันไม่ลงจริงๆ แต่ที่พีคสุดและทำเอาหลายคนต้องขยี้ตาดูอีกรอบ คือการปรากฏตัวของพลอยอัยดา ศรีภรรยาคนสวยของพิธีกรหนุ่มดังกันกันตถาวรนั่นเองค่ะ บอกเลยค่ะว่างานนี้แม่พลอยทำถึงมากเพราะมาในลุคใหม่ผมสั้น เปลี่ยนสไตล์จากสาวหวานเป็นสาวมันสุดสดใสที่สำคัญคือหน้าเด็กมากจนงงว่านี่คือคนแม่ลูกสองจริงหรือ นึกว่าน้องสาววัยใสเพิ่งเรียนจบ ลุคนี้คือ damage แรงมากสดใสออร่าพุ่ง จนหลายคนทักเป็นเสียงเดียวกันว่าแทบจำไม่ได้ นึกว่าดาราหน้าใหม่ที่ไหนมาร่วมแก๊งเพื่อนเจ้าสาว